นี่เป็นคำสั่งย้ายฟ้าผ่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์พ้นจากเก้าอี้อธิบดีกรม โดยให้พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปฏิบัติหน้าที่แทน คำสั่งเด้งครั้งนี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่อธิบดี DSI กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกจากปมร้อนหลากหลายประเด็น แต่ที่ให้น้ำหนักมากที่สุดคงหนีไม่พ้นคดีการตรวจค้นบ้านพักอดีตกงสุลนาอูรูประจำประเทศไทยในท้องที่สน.ทุ่งมหาเมฆเมื่อ 22 ธันวาคมปีก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่ DSI ตำรวจและทหารรวม 16 คนร่วมกันเรียกรับผลประโยชน์หรือตบทรัพย์กลุ่มทุนจีนสีเทาเกือบ 10 ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทั้ง 14 นายถูกดำเนินคดีในข้อหาเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง ผู้ร่วมขบวนการอีก 2 รายคือเจ้าหน้าที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติและล่ามแปลภาษาจีนของ DSI ถูกดำเนินคดีข้อหาสนับสนุนให้เจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง ทั้งหมดเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆแต่ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีหลักประกัน สาเหตุที่เรื่องนี้สะเทือนเก้าอี้เบอร์หนึ่งของกรมข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่าน่าจะมาจากการที่หน้าห้องของอธิบดีไตรยฤทธิ์เพื่อนร่วมรุ่นของรองผู้บังคับการตำรวจ 191 ประสานขอกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของอดีตกงสุลนาอูรูร่วมกันจึงน่าตั้งข้อสังเกตว่าอธิบดีรู้เห็นเรื่องนี้ด้วยหรือไม่
ในสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามนะครับแล้วก็สงสัยมันจริงหรือไม่มีการเปิดโปงเรื่องนี้ขึ้นมานะว่ามีเจ้าที่รัฐนะซึ่งประกอบด้วยเจ้าที่ตำรวจ DSI แล้วก็ทหารนะครับและล่าม ซึ่งเข้าไปทำการตรวจค้นยักยอกของกลางเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงจนสืบสวนสอบสวนจนได้ความชัดเจนนะครับวันนี้มีทั้ง DSI นะทั้งตำรวจ 191 นะทั้งทหารได้เข้าไปตรวจค้นร่วมกันยักยอกของกลางนะพร้อมทั้งมีการเรียกรับผลประโยชน์อีก4ล้านบาทวันนี้ของกลางก็ยึดไปเพียง2ล้าน5เรียกทรัพย์สินก็เพิ่มอีกศาลจึงได้อนุมัติหมายจับทั้งหมดตามพยานหลักฐานที่เรารวบรวมไปก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่าศาลเชื่อในพยานหลักฐานที่เรามีได้ออกหมายจับทั้งในส่วนตำรวจ DSI แล้วก็ในส่วนทหารนะรวมถึงล่ามบ้านหลังดังกล่าวที่บอกว่าเป็นสถานกงสุลยืนยันว่าไม่ใช่สถานกงสุลนาอูรูซึ่งคนจีนนั้นเข้าไปเช่าอยู่ทำวีซ่าปลอมที่ส่งผลเสียก็คือเป็นการปล่อยคนจีนดังกล่าวเนี่ยหลบหนีไปเหตุเกิด 22 ผมมาทราบ 5 วันแล้วหลังจากเหตุเกิดเนี่ยคนจีนทั้งหมดเนี่ยได้หลบหนีออกนอกประเทศไทยไปแล้วส่วนใหญ่มีหมายแดงนะของทางการจีนในความผิดนะครับที่ได้มีการกล่าวหาก็คือความผิดเรื่อง157 เป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอีกส่วนหนึ่งความผิดฐาน 149 เรียกหรือรับผลประโยชน์อันนี้หนักนะครับโทษจำคุกสูงสุด ตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ 187 ทำลายวัตถุทำลายของกลางต่างๆเราแจ้งในความผิด3ฐาน
อีกหนึ่งเรื่องฉาวของ DSI ในยุคของอธิบดีไตรยฤทธิ์ที่ทำให้ DSI กลายเป็นตัวตลกในฐานะเจ้าภาพหลักดูแลคดี Forex TD แต่กลับปล่อยให้ผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างดารินยัง ชาวสิงคโปร์เลื่อนการเข้าพบ DSI ตามหมายเรียกซ้ำแล้วซ้ำอีก พนักงานทำงานแบบตั้งรับไม่เป็นฝ่ายรุกหรือไล่ล่าตามสิ่งที่ควรจะเป็น ทำให้ดารินเดินทางออกนอกประเทศได้อย่างสะดวก กระทั่งมาจนมุมตำรวจถูกจับกุมที่สนามบินภูเก็ตแทน DSI ยังถูกตั้งข้อสังเกตในการทำหน้าที่อย่างไม่โปร่งใส ผู้บริหารพัวพันทุจริต แสวงหาผลประโยชน์จากการอายัดทรัพย์สินคดียาเสพติด และมีฝ่ายการเมืองเข้ามาควบคุมสั่งการ ย้อนไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมปีก่อน คนในองค์กรได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอความเป็นธรรม และก่อนหน้านี้ก็มีข้าราชการอีก 4 ราย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน 25 เรื่อง มูลเหตุสำคัญในการยื่นถวายฎีกา ผู้บริหารระดับสูงรายหนึ่งเปิดเผยกับสื่อเครือเนชั่นว่า ต้นเหตุมาจาก 2 คดีใหญ่ คือคดีฟอกเงินสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ เชื่อมโยงตัวละครสำคัญผอ.มอม้า กับทนายดอเด็ก วางแผนวิ่งเต้นปล่อยทรัพย์ที่เคยอายัดไว้ โดยผ่านกระบวนการเรียกรับเงินของฝ่ายการเมือง ผู้บริหาร DSI ซึ่งอาศัยช่องโหว่ทำสำนวนอ่อน ประวิงเวลารอคดีหมดอายุความ อีกคดีที่เป็นการอายัดรถหรู 4 คัน ผู้บริหารระดับสูงของ DSI อยู่เบื้องหลังสั่งทำคดีเงียบๆ เรียกรับเงินแลกกับการปล่อยทรัพย์ โดยอาศัยช่องโหว่ทำสำนวนอ่อน ประวิงเวลารอคดีหมดอายุความ DSI ยังอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือพิเศษตามอำนาจพรบการสอบสวนคดีพิเศษ พุทธศักราช 2547 โดยเฉพาะมาตรา 24 สาระสำคัญระบุว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษมีอำนาจดังต่อไปนี้ 1. เข้าเคหสถานหรือสถานที่เพื่อตรวจค้นเมื่อมีเหตุสงสัย 2. ค้นบุคคลหรือยานพาหนะที่มีเหตุสงสัยตามสมควร 3. เรียกสอบสถาบันการเงิน ส่วนราชการองค์การหน่วยงานรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเพื่อประกอบการพิจารณา 4. เรียกบุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำตรวจสอบเพื่อประกอบการพิจารณา 5. ยึดอายัดทรัพย์สินที่ค้นพบหรือส่งมา จุดนี้เองที่คนในวงใน DSI บอกว่าทำให้ผู้บริหาร DSI มีอำนาจยึดอายัดทรัพย์เพื่อตรวจสอบ ไม่ใช่ยึดเพื่อเป็นของกลาง และสามารถคืนปล่อยทรัพย์ได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องถึงชั้นสอบสวนของอัยการหรือศาล ประเด็นสุดท้ายที่เห็นบทบาทของคุณไตรยฤทธิ์ออกมา action ในฐานะอธิบดี DSI ประกาศลุยตรวจสอบเส้นทางการเงินน็อตกองสลากพลัส หรือนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO ลอตเตอรี่ออนไลน์พัวพันขบวนการฟอกเงิน กลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดและพนันออนไลน์ โดยตรวจสอบจำนวนเงิน 53 ล้านบาท จากนายออ่างกับนายทอทหาร โดยโอนมาที่บัญชีของน็อต และอีกกว่า 1,000 ล้านบาทจาก 39 เส้นทาง แต่คุณไตรยฤทธิ์กลับมาถูกย้ายจากเก้าอี้ก่อนที่ข้อเท็จจริงจะปรากฏ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้รองปลัดกระทรวงยุติธรรม คุณวัลลภนาคบัว ออกมายอมรับด้วยตนเองว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมามีการร้องเรียนและตรวจสอบ พบว่ามีเจ้าหน้าที่กระทำการทุจริตอย่างต่อเนื่อง ในฐานะรองปลัดกระทรวงก็ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมแล้ว
แต่ว่า30 วันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีหลายเรื่องช่วงที่ผ่านมาก็คงต้องนะครับอันไหนที่เป็นเรื่องคดีทางอาญาอันนี้ผมว่าชัดเจนก็คือต้องส่งต่อตรเรื่องไหนที่มีมูลในเชิงของวินัยอันนี้ก็มีการตั้งกรรมการก็เดินต่อไปแต่เรื่องไหนก้ำกึ่งใช่ไม่ใช่นะครับประเด็นที่รองคุณอาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็คงทำแต่ว่าหลักของเราคือทำตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่ท่านรองคุณอาบอกเขาว่าการตรวจสอบว่าทำไปเนี่ยเป็นเฉพาะกิจทำโดยอำเภอใจหรือมีการสั่งการเนี่ยคือผมว่าคือประเด็นสำคัญ คือถ้ามันใช่แสดงว่าเขาก็ใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าทำไปโดยไม่มีอำนาจก็ยิ่งแล้วใหญ่อีกเพราะว่าคุณก็เหมือนถ้าเกิดเทียบตำรวจคือเหมือนตั้งด่านเถื่อนนะพี่อย่างนั้นอ่ะคืออยู่คุณก็ไปนะครับเรียกร้องผลประโยชน์แต่ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวกับทาง 191ด้วยไปเกี่ยวเรื่องของทหารด้วย
ความสัมพันธ์ของบุคลากรในองค์กรเองก็ไม่สู้นัก ถึงขั้นมีกลุ่มไลน์คนรัก DSI ไว้ซัดกันอย่างอลวน เนื่องจากข้าราชการถูกแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ 1. เฉยถึงเฉยมาก 2. ใกล้ชิดผู้บริหาร และ 3. ไม่พอใจผู้บริหาร และกลุ่มที่ไม่พอใจผู้บริหารสูงถึง 40% สาเหตุที่ไม่พอใจส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นตำแหน่งตามที่ควรจะเป็น และเชื่อว่าอีกไม่นานองค์กรกำลังนับถอยหลัง รอวันล่มสลายและรอการเปลี่ยนแปลง มูลเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนี้เกิดจากแรงกระตุ้น 2 ประเด็นหลัก คือปัญหาการบริหารงานอย่างไม่เป็นธรรม ผู้บริหารระดับสูงแต่งตั้งโยกย้าย ไม่พิจารณาตามความสามารถหรือประสบการณ์ ให้โอกาสคนใกล้ชิดขึ้นตำแหน่งหัวหน้าส่วนต่างๆ มากกว่าคนทำงานจริงๆ ประเด็นต่อมาคือปัญหาสัมพันธ์สวาทที่คนในให้ข้อมูลกับตัวจริงสนามข่าวว่า ผู้บริหารระดับสูงกับสาว C8 มีพฤติกรรมข้ามเส้นศีลธรรมระหว่างลูกน้องกับเจ้านายควงกันออกงานออกหน้าออกตาทั้งในและต่างประเทศ ล็อกตำแหน่งระดับบริหารให้สาว C8 โดยไม่สนใจผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมอีกหลายคนหรือไม่ ประเด็นอื้อฉาวเหล่านี้จึงเป็นที่มาที่ทำให้ข้าราชการตัดสินใจยื่นถวายฎีกา เพราะรู้ว่าหากยื่นไปตามขั้นตอนกระบวนการปกติ เรื่องจะถูกพิจารณาตีตกไปในทันที ยังมีเรื่องการเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องควบคุมตัว DSI ของธวัชชัยอนุกูล อดีตเจ้าพนักงานที่ดินสาขาท้ายเหมืองจังหวัดพังงา หลังเข้าไปพัวพันกับการใช้อำนาจออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบหลายแปลง รวมมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท จนถูกเจ้าหน้าที่ DSI จับกุมตัว แต่เขากลับมาเสียชีวิตในห้องขัง ทั้งที่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ แม้ว่า DSI จะออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ก็ยังขัดแย้งกับผลการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ จากคำสั่งของศาลอาญาที่ชี้มูลว่าธวัชชัยถูกผู้อื่นทำให้ตายในขณะถูกควบคุม นี่จึงทำให้เกิดข้อกังขาต่อเครือญาติและสังคมว่าเสียชีวิตเพราะการฆ่าตัวตายจริงหรือไม่ และทั้งสองคดีก็ยังไม่สิ้นความสงสัยและกลายเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ คำถามของสังคมคือหน่วยงานนี้ยังเป็นที่พึ่งและความหวังของประชาชนได้อยู่หรือไม่